เปิดไฟมาแต่ไกลแล้วนะครับเพื่อนๆ ขบวนด่วนพิเศษ ที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทาง สุราษฎร์ธานีนะครับ ไปทางกรุงเทพนะครับ กำลังจะลอด สะพานเกือกม้านะครับ บริเวณชุมชนบ้านดงยางนะครับ ตัวนี้เป็นขบวนดีเซลรางนะครับ เครื่องยนต์แบบคัมมินนะครับ เอ็น ที เอ แปดห้าห้า อาร์ หนึ่ง นะครับ แบบอิสระนะครับ สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ขบวนนี้มีเครื่องยนต์ทุกคันเลยนะครับ นี่นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษ ที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานี ไปทางกรุงเทพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ